ถ้ารากขาวโอเคแต่ถ้ารากสมมติว่าเขาออกสีน้ำตาลเยอะๆเงี้ยแสดงว่า รากเขาอะเริ่มมีความแก่แล้วนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราก็ถึงแม้จะใบยังไม่เปิดก็ตามแต่ว่าคือหมายความว่าอะไรถ้ารากเขาสีเนี้ย รากเขาอะพร้อมที่จะดึงสารอาหารทำไมนะครับชิ้นตาแต่ละข้อเนี่ยมันโตไม่เท่ากันนะครับคือบางอันพอมันเริ่มจะเขาเรียกว่าอะไร เริ่มจะหมดอายุของรากใช่ไหมต้นมันก็จะสร้างรากใหม่ขึ้นมาแบบท่อขาวๆแบบนี้ อย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มดึงรากใหม่ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เหมือนแบบนี้เห็นไหมฮะ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการเปลี่ยนการชำสแฟกนัมมอสนะครับก็คือ จะเป็นเสน่ห์จันทร์เงินนะที่ผมเคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับที่เราทำการตัดข้อนะฮะตัดข้อออกไปนะก็ จะมีอยู่สองต้นที่ทำการเปลี่ยนทีนี้ก่อนจะก่อนที่เราจะไปทำการเปลี่ยนกระถางกันนะฮะก็จะมีเพื่อนๆถามมาว่าเขาได้ทำการลองขยายพันธุ์ในส่วนของพวกเสน่ห์จันทร์โกเมนดูนะครับแล้วก็ อีกเสน่ห์จันทร์อีกหลายๆท่านหลายๆหลายๆตัวหลายๆท่านที่ทักมานะครับก็คือทำไมข้อตาแต่ละข้อเนี่ยมันไม่เท่ากันทำไมนะครับชิ้นตาแต่ละข้อเนี่ยมันโตไม่เท่ากันนะครับคือบางอันมันก็โตบางอันมันก็นิดเดียวบางอันมันก็นิ่งนะครับก็คือไม่เกิดอะไรเลยนะครับก็จะบอกว่าถือว่าเป็นปกตินะครับเพื่อนๆเพราะว่าจะบอกว่าเพราะว่าในส่วนของลำต้นนะครับของตระกูลเสน่ห์จันทร์ทั้งหลายเนี่ยคือมันเป็นข้อตาใช่ไหมฮะดังนั้นความสมบูรณ์แข็งแรงนะฮะแล้วก็เวลาเราหั่นชิ้นตานะครับจำนวนขนาดมันก็จะไม่เท่ากันด้วยนะครับ มันก็เลยจะเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้ต้นเนี่ย มีการโตนะครับไม่เท่ากันเนื่องจากถ้าต้นน่ะมันไล่จากโคนไปข้างบนนะครับ ข้อตาเนี่ยถ้าเขาเกิดมาก่อนนะครับมันก็จะเป็นข้อตาก่อนเพราะฉะนั้น ข้อต่อไปมันเกิดมากว่าเขาจะแก่นะครับมันก็จะใช้เวลาเพราะฉะนั้นในส่วนของข้อตาที่ข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมี <coughs> เขาก็จะมีความแก่แล้วก็สมบูรณ์นะครับมากกว่า ใกล้ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยอายุของตามันก็จะต่างกันอันนั้นคือเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้ข้อตาแต่ละข้อเนี่ยนะครับมันโตไม่เท่ากันอย่างผมก็จะมีต้นนี้อ่านะครับโตสุดอันนี้ก็ลองเพิ่งมานะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เพิ่ง นะครับก็คือเพิ่งแตกหน่อออกมานะครับ ก็จะประมาณนี้เห็นไหม <coughs> ไอขอโทษทีเพื่อนๆเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองเปิดให้ดูให้หมดให้เพื่อนๆดู อ่ะอุ้ยอันนี้ทำเมื่อกี้นี้อันนี้ทำร่วง <laughs> นิ่งอันก็นิ่งเลยนะครับบางอันก็ ผมจะมีทุกทุกไซส์เลยนะเพื่อนๆ เห็นไหมถ้าไล่มานะคือจะเป็นตานี้ ซึ่งนะอันนี้อ่อนกว่าใครเพื่อนอันนี้มั้ง อันนี้ยังนิ่งอ่ะอันเนี้ย อ่อนกว่าใครเพื่อนนะครับแล้วก็ลองมาอันนี้โผล่มาหน่อยนึง นะครับแล้วก็ลองมาก็คือเป็นอันนี้อ่า ก็โผล่มาหน่อยนึงลองมาก็อันนี้ นะครับ แล้วก็ ลองมาก็จะเป็นตัวนี้เห็นไหมมันจะไล่ตาม step ถ้ามันเหมือนว่าเรานับข้อตามันก็เหมือนก็มันก็เหมือนกับว่าเราไล่เนี่ยไอ้ตัวนี้คือจะเป็น อาจจะเป็นตาล่างที่ผม ตัดนะครับตัดขึ้นมาก็คือตาตาแรกที่เพิ่งเกิด <coughs> ถ้าไล่กันจริงๆคือ ต้นนี้มันอาจจะเป็นในส่วนของ ตาที่เขาเกิดก่อนแล้วก็ไล่มาตามลำดับมาเรื่อยๆนะมันก็จะเป็นลักษณะนี้อ่ะ อันนี้พอเข้าใจเนาะว่าทำไม ข้อตาแต่ละชิ้นเนี่ย เขาจะเขาเรียกว่าเกิดไม่ค่อยพร้อมกัน นะครับ อ่ะอันนี้ <coughs> ผมเก็บไว้ก่อน โอ้ยกามาทักยังไงเนาะ มาทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยน ก่อนจะเปลี่ยน อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูวัสดุปลูกก่อน อีกเช่นเดิมนะครับก็คือผมจะใช้วัสดุที่ เหลืออยู่จากการผสมครั้งแล้วครั้งเล่าของผมแล้วก็เอามาปรับปรุงนะครับในส่วนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับก็คืออันนี้ก่อนเลย อันนี้นะอันนี้คือเป็นวัสดุที่ผมใช้ปลูกชำเสน่ห์จันทร์ประกายดาวไปก็คือมีนะครับพริกมอสสองส่วนเพอร์ไลท์หนึ่งส่วนนะครับแล้วก็แกบหนึ่งส่วนมาทีนี้เราจะมี สองกระถางใช่ไหมฮะผมก็จะเอาแกลบนะครับมาเพิ่มอีกหนึ่งกำมือ นะครับอีกหนึ่งกำมือแล้วก็อ่ะเพื่อนๆดูด้านล่าง อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรใบก้ามปู อันนี้จะเป็นใบก้ามปูที่ผมหมักทิ้งไว้ในกระมังคือนานมากแล้วนะครับก็คือเดี๋ยว เราจะมาใส่ประมาณ ประมาณหนึ่งส่วนนะครับ ประมาณหนึ่งส่วน หนึ่งส่วนของตัวนี้นะ ส่วนแกบอะคือ มันมีของเดิมอยู่แล้วไงผมก็เลยเอามาแค่กำมือเดียวนะครับ แล้วก็เนื่องจากนะครับ เสน่ห์จันทร์เงิน เขาเป็นไม้เขียวนะครับซึ่ง จะไม่ค่อยมีผลกับพวกปุ๋ยคอกเท่าไหร่ผมก็จะใช้ มูลวัวนะครับ ประมาณสองกำมือนะเพื่อน ก็ตีไปซะถ้าเทียบกับวัสดุเดิมก็ ครึ่งส่วน นะครับ ครึ่งส่วนไม่ต้องใส่เยอะ นะครับ เพราะว่าไม้เขายังอ่อนอยู่นะครับเราก็ เราก็เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับเพอร์ไลท์ที่ผมไม่ใส่เพิ่มเนี่ยจะบอกว่า เนื่องจากว่าของเดิมอ่ะมันมีพอเพอร์ไลท์ซึ่งดูแล้วค่อนข้างจะโอเคอยู่แล้ว ก็คือเยอะอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยเราก็จะลดต้นทุน นะครับก็คือลดค่าใช้จ่ายของเราเท่านั้นแหละเพราะว่าเพอร์ไลท์มันก็ค่อนข้างมีราคาเนาะเราก็จะเอาแกลบเนี่ยที่เราทำการหมักไว้แล้วเนี่ยนะครับ เอามาผสมเพิ่ม มันจะทำให้วัสดุคือโปร่งๆจะบอกว่าเสน่ห์จันทร์นะครับ ค่อนข้างชอบปุ๋ยคอก นะปุ๋ยคอกเนี่ยเขาค่อนข้างชอบมาก จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ออสโมโคสประมาณสักครึ่งกำมือนะเพื่อนๆ ก็ ผสมเข้าไป ผมก็จะใช้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วในการเปลี่ยนนะครับก็คือ ในการ ย้ายออกจาก แก้วนะครับ ก็รองพื้นด้วย หินภูเขาไฟนะครับเราก็ใส่ลงไปเลย ประมาณนี้ประมาณครึ่งกระถาง โอเค ประมาณครึ่งกระถางอ่ะ นี้เดี๋ยวไว้ก่อน ก่อนที่เราจะปลูก เราก็มาแกะ ดูซิว่าผมจะแกะได้ไหม ปุ๋ยออสโมโคสนะต้องบอกว่า เเราใส่ดูกะเอาครับมันไม่ต้องเป๊ะๆก็ได้ครับเพื่อนๆแต่ไม้อ่อนเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ อย่าง การผสมเมื่อกี้เนี่ยผมจะบอกว่า ผมก็เดี๋ยวจะมี ย้ายในส่วนของ หูช้างด่างเหลืองด้วยเปลี่ยนกระถางเหมือนกันนะครับก็ผสมเพื่อไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปปรับสูตรอีกทีนึง มาทีนี้เดี๋ยวเอาต้นนั้นไหนก่อนเดี๋ยวต้นใหญ่ก่อนละกัน ทำไว้นี่ก็ลองมันไม่เหมือนกันนะอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะอันนี้ผมแก้วนี้ผมจะมีลองผมจะลองไอ้นี่ไป หินภูเขาไฟ เล็ก ก้นแก้วอันนี้ไม่ได้ลอง นะเท่าที่ดูแล้วมันก็ไม่ไม่ค่อยได้ต่างกันมากอะแต่ถ้ามองเรื่องของ ความความโฟลว์หรือว่ารากเขา รากเขามันก็จะลงลึกกว่า ก็แค่นั้นเพราะมันอยู่สูงก็คงไม่ต่างกันมากก็อยู่ที่ใครสะดวกหรือไม่สะดวกก็แล้วกันนะฮะไม่ต้องไปคิดมาก มา แล้วก็บีบบีบบีบเลย นี่อันนี้ก็คือ รากเขานะเพื่อนๆ ก็ เดี๋ยว ต้องพยายาม แกะออกให้หมดนะครับ แกะออกให้หมด พยายามแกะออกให้หมด เว้ย เว้ย สายโบ๊ะบะอีกแล้วผมก็ นะ ก็อันเนี้ยเดี๋ยวพยายามแกะออกให้หมดแล้วกันเดี๋ยวผมขอหยุดไว้ก่อนนะมันน่าจะค่อนข้างใช้เวลาครับ อ่านี้คือ ไม่จะเห็นไหม ผมจะลอง อันเนี้ยฝั่งนี้ต้นนี้เนาะอันนี้คือต้นที่มีหินภูเขาไฟ อยู่ด้านล่างเห็นไหม เวลาตอนเทออกมานะ ผมไม่ได้ถ่าย ไว้ใช่ไหมแต่ตอนเทออกมาปุ๊บเนี่ยหินภูเขาไฟมันก็จะหลุดแล้วก็รากเขาสวยนะ รากสวยแล้วก็มันไม่มีอะไรเกาะดีอ่ะอันนี้คือต้นที่มีหินภูเขาไฟอยู่ด้านล่างแก้วนะครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น สแฟกนัมมอสเพียวๆสังเกตรากแต่ว่าปลายรากเนี่ยสังเกตว่าผมจะดึงออกไม่หมดนะเพราะว่ารากมันจะม้วนแล้วก็พันแล้วก็เขาจะชอนชัยแล้วก็เกาะติดกับสแฟกนัมมอสมันก็จะดูเลอะๆนิดนึง นะ แต่ก็พยายามแบบ แกะออก แค่ได้เยอะที่สุดแล้วไม่อยากดึงมากกลัวรากเขามันจะจะช้ำครับ กลัวรากฝอยอะไอ้รากรากลำเลียงขาวๆนี่คือรากลำเลียงอันนี้เราไม่กลัวแล้วเรากลัวราก รากฝอยที่มันติดอยู่กับรากลำเลียงอีกทีนึงเขาจะช้ำแต่อย่างอันนี้ผมว่าโอเคนะถ้าลอง ลองในส่วนของ อ่าหินภูเขาไฟไว้ด้านล่างดูดิคือเขาแกะมาปุ๊บเขาก็หลุดร่วงออกมาเลยอ่ะแล้วก็สังเกตด้านบนจะเป็นสแฟกนัมมอสใช่ไหมมันก็จะติดนิดหน่อย ทดลองผมว่าน่าจะโอเค step หนึ่งแหละนะ อ่ะก็แล้วแต่ละกันความสะดวกของแต่ละบุคคลมันไม่เท่ากันนะเนาะ มาทีนี้ก็มาต่อเลย นี่ รากเขาค่อนข้าง ยาวใช่ไหมเราก็จะจัด ผมมาออกก่อน เราก็จะจัดเป็นแบบนี้ เนาะตั้งไว้บนบนหน่อย แล้วก็จัดรากนิดนึง คือถ้าวางลงไปเลยอ่ะมันจะมีการกดทับของรากแล้วรากมันอาจจะหักหรือหรือว่างอนะส่วนใหญ่ถ้ารากเล็กมันอาจจะหักได้นะเพื่อนๆ เราก็ใช้วิธีแบบจัดรากอย่างนี้เราก็จับต้นเขาไว้ การวางนะครับเราก็พยายามอย่าให้เขา งอลงไปข้างล่างนะครับเพื่อนๆแล้วก็เราก็โรยไป นะครับ อย่างเงี้ยคือเขาเรียกว่าเราจะจัดทรงรากเขา มันก็จะเหมือนกับว่าต้นไม้อะเขาโตโตปกติก็คือแทงรากลงไปข้างล่าง นะครับ เราก็ไม่ต้องกบ ลึก อ่าก็จะได้ประมาณนี้ กดข้างๆกดข้างๆนิดนึง นะเราก็จะลดต้นทุนด้วยแกลบนะสำหรับ ล็อตใหม่ๆนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมทำแกลบใหม่เป็นแกลบเก่าไปแล้วก็ทำคลิปให้เพื่อนๆดูไปแล้วมันก็จะเป็นการประหยัดต้นทุน ไปในตัว นะครับซึ่งเอามาใช้แทนเพอร์ไลท์หรือว่าหินภูเขาไฟมันก็จะช่วยได้ step หนึ่งครับ อ่าตอนนี้เสร็จแล้ว ต้องเอาออกก่อน อ่านี่ต้นใหญ่นี่รากแบบเฟี้ยวเลย รากกำลังเฟี้ยวเลยอันนี้ เราจะจัดให้อยู่ประมาณนี้ นี่เนี่ยเราจะจัดเพื่อนๆดูดูดูมุมนี้ดูมุมนี้นะเห็นไหม เขาก็จะจัดทรงแบบนี้เห็นไหม ผมจับไม่ถนัด กล้องเห็นชัดไหม อ่ะแล้วก็ใส่ไปงี้ให้เขาอยู่ประมาณนี้ ไม่ถนัดไม่ถนัด ยกสูงไปหน่อย อ่ะ เสร็จแล้วกระถาง เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นกระถางหก ใส่จะกระถางหกนิ้วมั้งเนี่ย เสร็จแล้ว นะครับแล้วก็เอ๊ะ ดูอันนี้ วันนี้รากเยอะแล้วเนี่ยอันนี้เปลี่ยนเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอันนี้กันหนึ่งเพื่อนๆรากมันเยอะแล้วมันออกมันน้ำตาลมันออกน้ำตาลน้ำตาลแล้ว ถ้ารากขาวโอเคแต่ถ้ารากสมมติว่าเขาออกสีน้ำตาลเยอะๆเงี้ยแสดงว่า รากเขาอะเริ่มมีความแก่แล้วนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราก็ถึงแม้จะใบยังไม่เปิดก็ตามแต่ว่าคือหมายความว่าอะไรถ้ารากเขาสีเนี้ยรากเขาอะพร้อมที่จะดึงสารอาหาร นะครับเพราะว่าเทคนิคเนี้ยผมจะจำมาจาก การตอนกิ่งพวกมะเดื่อฝรั่งหรือว่าการตอนกิ่งต้นไม้ต่างประเทศที่ ที่เคยทำทำไว้นะครับแล้วก็เวลาตอนออกมามันก็จะมีวิธีสังเกตสีรากว่าสีไหนเป็นยังไง นะครับ ขาวจั๊วๆไปเลยเนี่ยมันก็ไม่ดี นะครับ แต่ถ้ารากกำลังจะออกสีน้ำตาลอย่างเงี้ยถ้าเป็นพวกกิ่งตอนนะไม่ว่าจะเป็นตอนกิ่งฝรั่งหรือว่าตอนต้นไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเราตอนกิ่งแล้วเนี่ย เราไปตัดรากเขาตอนที่เขาเป็นแบบสีขาวๆสวยๆอย่างเงี้ยนั่นแสดงว่ารากเขาเป็นรากอ่อนนะครับยังไม่พร้อมที่จะ เขาเรียกว่าดูดซับสารอาหารมาเลี้ยงต้นนะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับก็ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับวิธีสังเกตวิธีการ ดูรากนะ สีขาวก็คือรากใหม่เพิ่งมานั่นเอง นะฮะ เนี่ยอันนี้สี กำลังจะเป็นน้ำตาลถ้าน้ำตาลมากไปกว่านี้แสดงว่าเป็นรากแก่พร้อมย่อยสลายแล้วเพื่อนๆ ก็คือความสามารถในการส่งท่อลำเลียงสารอาหารไปยังลำต้นก็คือมีน้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น พอมันเริ่มจะ พอมันเริ่มจะเขาเรียกว่าอะไร เริ่มจะหมดอายุของรากใช่ไหมต้นมันก็จะสร้างรากใหม่ขึ้นมาแบบท่อขาวๆแบบนี้ อย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มดึงรากใหม่ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เหมือนแบบนี้เห็นไหมฮะ อันนี้น่าจะเป็นรากเก่าก่อนหน้าซึ่งมันออกมาก่อนมันยาวๆเห็นไหม เนี่ยอันนี้คือรากเก่าสังเกตสีเขาจะเป็นสี ออกไปทางน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆแล้วแล้วก็ไล่มาเห็นไหมเนี่ย นี่คือรากเขาใกล้เขาเรียกว่าใกล้หมดอายุแล้ว อ่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ อ๋อจะใส่ดินไว้แล้ว นึกว่าตัวเองใส่ดินไว้แล้วโอเคก็ใส่ดินพอประมาณ นะครับ เมื่อกี้กระถางหกนิ้ว ผมก็นึกว่า ห้าจุดห้า นิ้วอันนี้ ห้าจุดห้า นิ้ว เมื่อกี้ลองแบบเอาไปวัดดูแล้วก็วางใกล้ๆกันดูเอ้าทำไมกระถางมันใหญ่กว่ากันเยอะ รากสวยเลยดูดิ นี่รากสวยนี่รากสวย ก็จัดไปจัดไปรากได้นิดหน่อยก็จัดไป นะครับแล้วเราก็ใส่ไปเลย ขอนิดนึง เพื่อให้ดินมันเข้าไปตรงกลาง แล้วก็กดมุมนิดนึง โอเคการเปลี่ยนก็เสร็จเรียบร้อยทีนี้ ในเมื่อเราเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับอ่ะดูตรงนี้ ก็เหมือนเดิมเรามีน้ำเราก็จะใส่ น้ำยากัน น้ำยาเร่งราก ไปในน้ำนะครับ แล้วก็ น้ำยากันลา เหมือนเดิมเนาะ ก็น่าจะจำกันได้แล้วล่ะ แล้วก็น้ำส้มควันไม้ น้อยหนึ่ง จะไม่วัดเป็นปริมาณแล้วนะเพื่อนๆคือเราผมใส่จนชินแล้วไงผมใส่จนชินผมก็จะไม่ อะไรมากแล้วนะ ล้างแก้วก่อน โอเคเดี๋ยวขออนุญาต วางไว้ตรงนี้นะเพื่อนๆนะ แน่นละ ไม่ต้องยกไม่ต้องยก แค่นี้พอ อ่ะ เขาเรียกว่า มันรดน้ำในที่มาเปลี่ยนบรรยากาศ มาเปลี่ยนบรรยากาศรดน้ำ ตรงนี้กันบ้าง นะครับอันนี้ก็ ลดไปให้ชุ่ม นะครับทีเดียวเลย ครับ ผมก็จะลดแบบ ให้ชุ่มไปทีเดียวแล้วทีนี้ก็ เดี๋ยว ก็ทิ้ง ต้นนี้จะไม่ไม่อบต่อแล้วนะ จะบอกว่าไม่อบต่อแล้วนะครับเราก็ จะไปวางในที่ร่มลำไรเลยครับ เพราะว่า รากเขา ค่อนข้างเยอะแล้ว อ่ะก็ เสร็จเรียบร้อย นะครับเสร็จเรียบร้อยเราก็ คลิปนี้นะครับกล้องก็ไม่ต้องขยับไปไหนเราถ่ายอย่างนี้แหละครับ ไม่ต้องขยับละ ไม่มีอะไรให้ดูละ โอเคยังไงคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับเราก็สรุปให้นิดนึงก็คือ อ่า เรานะครับเราควร ผมจะมองว่าเราถ้าเราปลูก ไว้ขยายพันธุ์เองหรือตั้งเป็นแม่พันธุ์นะครับไอ้สิ่งที่ผมใส่ลงไปแต่ละอย่างนะครับก็คือ เราจะ เน้นนะครับเพื่อให้ต้นมันเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ ตั้งแม่พันธุ์เพื่อที่จะแตกลูกแตกหลานต่อไปถ้าในกรณีแบบทำขายอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็จะใส่มะพร้าวสับใช่ไหมครับก็เน้นมะพร้าวสับเยอะไปเลยก็เหตุผลของเขาก็คือเขาจะลดต้นทุนนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องแยกระหว่าง ต้นนะครับที่เราทำไว้ ตั้งแม่นะครับแล้วก็ขยายพันธุ์นะครับมันก็จะแบ่งวัสดุเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็ในกรณีที่ขายก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะบางคนถามว่าเอ๊ะทำไมเห็นพวกร้านต้นไม้ใหญ่ๆเวลาไปเดินดูในร้านน่ะทำไมเขาไม่เห็นต้องเรื่องเยอะอะไรแบบผมเลยนะครับเขามีแค่มะพร้าวสับอย่างเดียวใส่ปุ๋ยออสโมโคส อันนั้นก็คืออยากจะบอกว่าอันนั้นคือเขาทำขายจำนวนเยอะนะครับเขาก็ต้องการลดต้นทุนเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยราคาต้นไม้อ่ะมันยังไม่ได้สูงขนาดนี้นะเพื่อนๆต้นหนึ่งห้าสิบหกสิบบาทนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเขาทำเนี่ยเขาก็เน้นลดต้นทุนก็จะเน้นมะพร้าวสับกับปุ๋ยออสโมโคสแค่นั้นนะฮะเพอร์ไลท์บางคนก็ไม่ได้ใส่ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเขาปลูกยาวๆลองไปสังเกตดูว่าแม่พันธุ์เขาแต่ละต้นเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แบบนั้นแน่นอนแล้วเวลาเขาทำแบบนั้นก็ต้องบอกว่า เขาไม่ได้ปลูกนาน ถ้าในกรณีที่เขาปลูกนานใช่ไหมประมาณสามเดือนนะครับ ถ้าเกินสามเดือนสี่เดือนไปเนี่ยทางร้านเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนมะพร้าวสับใหม่แล้วก็อาจจะเปลี่ยนกระถางนะขยายกระถางเพิ่มมาทีละนิดทีละนิดแล้วก็เปลี่ยนวัสดุใหม่คือต้องเปลี่ยนบ่อยเอาเหอะนะในสไตล์นั้นนะต้องเปลี่ยนบ่อยแต่ถ้าในสไตล์ผมทำเนี่ยอย่างน้อยอยู่ก็แบบเกือบปีอะผมก็การันตีเลยสิบเดือนนี่คือแบบสบายๆครับนะฮะเพราะบางต้นนี่ปลูกระยะเวลามานะฮะจากต้นอื่นนะต้นอื่นเนี่ยก็ผมมีเกินปีก็มีนะครับก็คือเขายังอยู่ได้แล้วก็ครบหนึ่งปีก็ควรจะเปลี่ยนจริงๆควรจะเปลี่ยนตั้งแต่แปดเดือนขึ้นไปนะก็แล้วหยุด แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกนะฮะอย่างผมนี่คืออาจจะไม่ค่อยได้เห็นเปลี่ยนต้นใหญ่เพราะว่าอะไรเพราะว่าก่อนที่เราจะเปลี่ยนใช่ไหมผมก็มีการทำการตัดขยายพันธุ์ไงเพราะฉะนั้นต้นไม้เนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ไม่เขาเรียกว่า ยังไม่ถึง แบบว่าอายุเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นต้นเยอะแล้วเปลี่ยนต้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยถ้าจะมีก็เป็นพวกมะเดื่อฝรั่งเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเป็นพืชในตระกูลไม้ใบเนี่ยจะบอกว่าก็ขยันเปลี่ยนหน่อยแล้วกันนะโอเคพูดยาวไปแล้วยังไงคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับส่วนผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆ
แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อยแต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับเพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อยก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนั้นท่านแล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับรบกวนนะครับแอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆน่ะทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไรแล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ